สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวมาแกะลุ้นซีลนะครับผมลุ้นซีลเลสเอราวัณนะครับผมเลสเศรษฐีเอราวัณนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเลสรุ่นเศรษฐีเอราวัณนะครับผม เดี๋ยวเป็นซีลเดิมนะครับผมวันนี้มาแกะลุ้นเนื้อนะครับผม ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับอันนี้เป็นเลสขนาดน่าจะประมาณสองบาทนะครับผม เดี๋ยวข้างหน้ากล่องก็จะเป็นรูปอ่าเนี่ยฮะเอราวัณเล่นรูปช้างนะครับผมแล้วก็มีเขียนเลสเศรษฐีเอราวัณนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์วัดปุญญกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม นี่เป็นด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ลักษณะกล่องนะครับเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นซีลเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะครับว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ดูนะฮะดูไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้เนื้ออะไร อันนี้น่าจะเป็นชุดลุ้นนะครับเรทสองบาทนะครับผม ดูด้านในนะครับ นี่นะฮะเป็นนี่ครับลงยานะครับผม ขอบแดงนะครับผมพื้นน้ำเงินนะแล้วก็ตรงหัวใบโพนี่เป็นพื้นสีเขียวนะครับผม รูปหลวงพ่อนะฮะนี่ครับ ยังไม่รู้นะครับว่ารายการไหนนะครับลงยาสีสีครับพื้นสีน้ำเงินนะครับผมพื้นน้ำเงินขอบแดงซุ้มเขียวนะครับผมอ่าฮะเป็นทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาสีสีนะครับพื้นน้ำเงินขอบแดงซุ้มเขียวนะครับลงยาจีวรนะครับผมเส้นนี้จำนวนจัดสร้างอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เส้นนะครับผม สี่พันหกร้อยห้าสิบ เส้น นี่ก็เป็นรายการลุ้นนะครับสอง <coughs> เลทขนาดสองบาทนะครับผมดูลักษณะเหรียญนะครับนี่ครับเป็นเลทข้อมือนะครับผมขนาดสองบาทนะครับเลทรุ่นเศรษฐีเอราวัณนะครับผมเศรษฐีเอราวัณนะเอาแกะออกมาดูเลยแล้วกันครับผมว่าด้านหลังเป็นยังไงนะครับผมนี่ฮะมาดูด้านหน้ากัน อ่าด้านหน้าก็จะเป็นนี่ครับ รูปหลวงพ่อนะครับผม แล้วก็มีรูปช้างเอราวัณอยู่สองสองข้างนะครับผม นี่เป็นด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็จะ สลักเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับผม ชื่อหลวงพ่อ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังของ เลสอันนี้นะครับผม ด้านหลังก็จะสลักเป็นชื่อหลวงพ่อเหมือนกันครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมแล้วก็ตามด้วยยัน แล้วก็อันนี้เป็นวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม เลขโค้ดจนตัวนี้จะเป็นตอกเหมือนเหมือนจะเป็นการยิงเลเซอร์นะครับผม ยิงเลเซอร์เป็นรูปช้างเอราวัณนะครับผมแล้วก็เลขโค้ดจะอยู่ที่สองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผมสองห้าศูนย์หนึ่ง นี่เป็นเลขโค้ดนะครับผมสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม เนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ ลงยาสี่สีนะครับผม ขอบแดงพื้นน้ำเงินนะครับผมซุ้ม เขียวนะครับแล้วก็ลงยาจีวรนะครับผม ก็ นี่ครับ ความยาวก็น่าจะใส่ข้อมือได้นะครับใส่ข้อมือได้สำหรับข้อมือผู้หญิง นะครับผม สำหรับผมผมผมนี่ก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ นี่ฮะ โอเค นี่ฮะ เป็น เลสนะครับผมเศรษฐีเอราวัณนะครับผมเศรษฐีเอราวัณ ขนาดสองบาทนะครับผม เนื้อทองทิพย์ลงยาสี่สีนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับผมเป็น ของหลวงพ่อพัฒน์นี่แหละนะครับผมมีหลายรุ่นนะครับที่ บูชาไว้นะครับผมมีเลทเนื้อเงินสี่บาทก็มีนะครับผมเดี๋ยว จะเอามาให้ดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม นี่ก็เดี๋ยว ขอลาไปก่อนครับ